เย็นวันศุกร์ที่ออฟฟิศแทบว่างเปล่าเหลือเพียงอาย ดีไซเนอร์สาวผู้เก็บอารมณ์ไว้หลังจอคอมพิวเตอร์ กับมีนาเซลล์สาวที่รอยยิ้มของเธอเนี่ยทำให้ห้องสว่างขึ้นทุกครั้งที่เดินผ่าน แต่วันนี้โต๊ะริมที่เคยน่าเบื่อ อาจจะกลายเป็นที่หัวใจของทั้งคู่เริ่มเต้นพร้อมกัน และนี่คือ stage โต๊ะริมจาก จี แอล สิบสอง น้ำ และ จี แอล สิบสาม ขมิ้น
เย็นวันศุกร์ที่ยังไม่เลิกงานนี่มันน่าเบื่อจริงๆเลย
เหลืออีกนิดเดียวนี่คะ เดี๋ยวก็ใกล้เสร็จแล้ว
แต่ว่าคุณก็ยังอยู่นี่นา หรือว่า ตั้งใจรอใครอยู่หรือเปล่า
อ๋อ รอ save ไฟล์งานนะคะ
งั้นเดี๋ยวฉันอยู่รอเป็นเพื่อนแล้วกัน เผื่อไฟล์ใหญ่ คุณจะได้มีเพื่อนนั่งข้างๆไง
โอ้ย รู้ตัวไหมเนี่ยว่ายิ้มแบบนั้นมันใจร้ายมากเลยอะค่ะ
อะไรนะ
อ๋อบ่นเรื่องงานนะคะ
แน่ใจเหรอ แต่ฉันว่าเมื่อกี้ คุณกำลังพูดถึงฉันอยู่นี่นา คุณรู้ไหม ตอนแรกอะที่ฉันได้มานั่งโต๊ะริมแบบเนี้ย ฉันรู้สึกว่ามันน่าเบื่อมากเลยอะ แต่พอมีคุณมานั่งตรงนี้ ทุกอย่างก็ดูน่าทำงานมากขึ้นไปหมดเลย
ฉันก็เหมือนกันค่ะ พอเห็นคุณนั่งอยู่ตรงนั้น กาแฟแก้วนี้ก็น่าอร่อยขึ้นมากๆเลย
แค่ผ่านมาเพียงสบตา เหมือนว่าใจ ลอยหลุดไป เธอฆ่าคนด้วยสายตา เพียงแค่เธอนั้นมองมา ไม่ปลอดภัย แม้อยู่ไกลสักเท่าไร เหมือนว่าโดนดึงดู ไป หากใครเข้าไปใกล้นะก็ยากที่จะต้านทาน อดใจไม่ไหว แค่อยากจะรู้จัก ก็เธอนั้นน่ารักซะแก่ใจ
งั้นพรุ่งนี้คุณช่วยชงกาแฟแบบคุณให้ฉันแก้วหนึ่งได้ไหม
ระวังติดใจนะคะ มันหอม แต่ว่าขมนิดๆน่ะ
ฉันชอบแบบขมนิดๆน่ะ
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริม แต่เชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
อย่ายิ้มแบบนั้นสิอาย เดี๋ยวฉันก็หลงหรอก
พอเห็นคุณนั่งอยู่ตรงนี้ ฉันคงลาออกจากการแอบชอบคุณไม่ได้แล้ว
โต๊ะริมที่เคยน่าเบื่อ ตอนนี้กลายเป็นที่โปรดของฉันไปซะละ
ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
และนี่คือ จี แอล สิบสอง น้ำ และ จี แอล สิบสาม ขมิ้น